สวัสดีค่ะ นางสาวจุฑมาศสุขศรี นักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้เจ๊ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ